เป็นได้ข้าวนาสาวสมหวังก็งามอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าผู้บ่าวกรุงเทพกรุงไทยอยากมาเกี่ยวซอยก็มาเด้อจ้า สาวสมหวังก็สิแบ่งข้าวให้เมือกินอยู่ฝั่งไทยถ้าเพิ่นอยากได้เนาะ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นอยากได้ก็สาวสมหวังก็สิแบ่งให้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ สาวสมหวังก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสมหวังยามแลงๆทุกคนเอ้ย บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าหนาว <laughs> ทุกคนเอ้ยหนาวเนาะสาวสมหวังก็ได้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องมาเนาะก็ถือว่าหนาวทุกคนเอ้ยตอนแลงๆก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะก็พ่อแม่พี่น้องก็รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อเนาะ ก็ทางนี้ก็หนาวแล้วบ่รู้ว่าพี่น้องทางอื่นนี่สิหนาวแล้วบ่เนาะ ทางอื่นนี่ก็คือรวมเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะต่างประเทศประเทศไทยหรือว่าประเทศลาวก็คือรวมเบิดเลย เนาะบ่รู้ว่าทางพู้นหนาวแล้วบ่เนาะถ้าหนาวแล้วก็เม้นบอกสาวสมหวังแหน่เด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสมหวังยามแลงๆทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องอั่นไปเลาะเบิ่งไร่นาแล้วก็สิมาอัปเดตอาการของสาวสมหวังเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นอ่าไร่นาสาวสมหวังเองทุกคนเอ้ยข้าวก็เหลืองหมดเลย ก็คาดการณ์ว่าอีกประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าสิได้เกี่ยวทุกคนเอ้ยเหลืองแล้วเนาะ สู้ซอยอยู่ อันนั้นนั่นเป็นนาอั่นเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะเหลืองแล้วเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเบิ่ง นาสาวสมหวังกำลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะไร่นี่คาดการณ์ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามแม่ว่าแม่ว่าอีกจะประมาณสองทิศเพิ่นว่าน่าจะได้เกี่ยว ประมาณสองทิศ <laughs> ทุกคน <laughs> อันนี้ข้าวสาวสมหวังล้มเนาะ <laughs> สงสัยเมา สงสัยเพิ่นเมา ตาย กกสูงสูงเนาะทุกคนเนาะแนมเบิ่งให้ซูมเบิ่งน้องเบิ่งแหน่ อันนี้นี่เฉพาะอยู่ไร่นาเนาะสาวสมหวังยืนอยู่คันนายังอั่น เพียงเอิกทุกคนเกือบเกือบฮอดบ่าสาวสมหวังคันลงไปยืนอยู่ไร่นายันท่วมหัวอยู่ งามแรงอีหลีไร่นี้เนาะทุกคน ข้าวสูงคักอีหลี ย่างพาเพิ่นไปมาเบิ่งไร่นา เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ข้าวสาวสมหวังนี่ก็ล้มเนาะ หักเงยแล้วหน่อยหนึ่งทุกคนนี่เกี่ยวง่ายอยู่ เนี่ยพ่อน้องเบิ่งเลย ข้าวนาสาวสมหวังมีแต่ล้มกับล้ม เด้อ เอฟ ซี สาวสมหวังจื้อได้อยู่เด้อว่าผู้ใดว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยสาวสมหวังหะ ยังจื้อได้อยู่เด้อ นี่สิมาละมาเด้อใกล้สิสุกแหละ ล่มเนาะ พอดีอันพักผ่อนแอวทุกคนเอ้ย นั่งนั่งเกี่ยวเนาะมันล่ม ไร่นี่ก็ใกล้สุกแล้วทุกคนเลย มื้อเว้นนี่ก็มาเป่งน้ำกับแม่เพิ่นเนาะ คองเป่งน้ำ มาเป็นตากล้องให้แม่เพิ่นซื่อๆดอก พี่ค่ะนั่งทางพี่ พาพ่อพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่ไร่ทงไร่นงไร่นาเนาะสาวสมหวังเอง โพดว่าเพิ่นล่มเนาะทุกคนเนาะป้า กลุ้มอกกลุ้มใจเด้ อันนี้ยังบ่ทันสุกเด้อทุกคนเด้เผื่อเพิ่นสุกนี่จักสิล่มมัน จักล่มเบิดบ่จักเพราะว่าเพิ่นสูงแรงเด้อไร่นี่งามแรงทุกคนเด้ ว้า ท่วมหัวท่วมหางเนาะ เบิ่งห่วงเพิ่นก็พอได้อยู่ทุกคนเด้ บ่ค่อยหนักเนาะ สงสัยสิต้องลักไปขายทุกคนเด้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไร่นาเนาะจักสิแบ่งใด สาวสมหวังก็ไปทางอื่นไปหั้นไปนี่ก็ สิไปถ่ายนอกบ้านก็ยังบ่เซาคักก็ยังเมื่อยๆออดแอดอยู่ทุกคนเลย อีแม่เพิ่นก็ซื้ออัน สโลมเนาะทุกคนเนาะอยู่ลาวเขาเอิ้นสโลมอยู่ไทยเพิ่นสิเอิ้นน้ำเกลือเนาะเพิ่นก็เอิ้น เพิ่นซื้อน้ำเกลือมาให้สาวสว่างเพิ่นสิให้สาวสว่างใส่น้ำเกลือโว้ คนย้านเข็มเนาะทุกคน <laughs> สาวสว่างย้านเข็ม บ่กล้าใส่แล้วเนาะ ถามว่าสาวสว่างเคยใส่น้ำเกลือบ่ก็เคยใส่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็ย้านเนาะ นี่สาวพี่น้องนั่งอยู่นี่แหละ วิวงามจักนี่บาดนี้ เนาะพี่น้อง พาพี่น้องนั่งบรรยากาศอยู่ไร่นงไร่นา ไปทางอื่นบ่ได้ เมื่อยเนาะออดๆแอดๆย่างอยู่ไร่นานี่ก็หอบแล้วทุกคนเอ้ย คือว่าเนาะอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงแน่เนาะสุขภาพก็บ่อยากแข็งแรงแล้วเนาะ ก็พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อเนาะสาวสว่างรักษาบ่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิไปรักษาใหม่เนาะสาวสว่างนี่รักษาบ่ทันแล้วทุกคนเลยเป็นออดๆแอดๆแต่สาวสว่างนี่ เนาะ อยู่พี่ก็หนาวแล้วเนาะจักทางพุ่นเพิ่นหนาวหรือยังเนาะ เนาะพ่อแม่น้องเดี๋ยวสาวสว่างก็สิมาเล่าเหตุการณ์สรุปย่อหรือว่าสรุปยาวก็ได้นะทุกคน <laughs> สิมาเล่าเหตุการณ์ให้พ่อแม่น้องฟังเนาะเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปเพิ่น ก็สิมาเล่าใหม่ในคลิปนี้เนาะ ก็คืออั่น ตอนแรกน่ะสาวสว่างออกไปตลาดเนาะทุกคนก็คือสิไปซื้ออั่น แนวกินให้พ่อเพิ่นหั้นแหละสิมาซื้อมาปลอบใจพ่อเพิ่น ก็คือเราเฮ็ดคลิปตอนแรกไปนั่นแบบ ถามลองใจเพิ่นเนาะเพิ่นก็ เหงาๆคือทุกคนเห็นแหละบางคนก็ บางคนก็ซึ้งนำบ่าวไชโยก็ซึ้งมื้อนั้นทุกคนเลยบ่าวไชโยก็เกือบไห้ หรือว่าไห้ไปแล้วก็บ่รู้ <laughs> เนาะ ก็มีอันเพิ่นก็เศร้าหั้นแหละทุกคนเลย สาวสมหวังก็เลยสิไปซื้ออันของโปรดเพิ่น แต่มันก็เบิดซะ บัดนี้นั่นพอพอจะจอดรถเนาะทุกคนเนาะ สาวสมหวังก็รู้สึกว่าเมื่อยๆแล้วบัดนี้ รู้สึกเมื่อยๆขึ้นมาบัดนี้เนาะ ก็เลยอั่นบอกกับบ่าวไชโยว่าอั่นตกลงกันเนาะว่าถ่ายแต่เปิดคลิปอยู่เซโนแหละ ข้อยก็คือสิบ่ได้เข้าไปเลาะหรอกว่ะ ข้อยบ่ไหวว่ะ ก็คืออั่นมันวูบมาโลดเนาะทุกคนเนาะ ตอนแรกมันเริ่มมันแค่เริ่มเมื่อยๆเนาะ เริ่มเมื่อยๆต่อมามันสิหายใจบ่ออกหั้นนะทุกคน มันหายใจฝืดเนาะ บัดนี้ต่อมามันสิมีอาการที่สามแทรกซ้อนเข้ามาก็คืออันร่างกายเรานะทุกคนแบบมันเมื่อยหั้นนะ แบบอ่อนแรงเนาะ แล้วก็สาวสมหวังนี่สั่นเบิดเลย เพราะว่ามันบ่มีแรงสิยืนหั้นนะ อยู่ในตลาดพัดบ่มีอยากบ่บ่มีบ่อนนั่งเนาะทุกคน บัดจักสินั่งอยู่ไสบัดนี้มันเมื่อยๆลอยๆหั้นนะทุกคน ให้บ่าวไชโยไปซื้อยาดมมาให้ก็บ่มีทุกคนในตลาดนะ ตลาดอะมันมีแต่ร้านขายแบบของสดหรือว่าขนมขนมเนาะ มันบ่มีร้านขายยา สิร้านขายยาก็มีออกออกไปไกลเติบทุกคนเลย ก็เลยบ่ได้ดมยาดมซะ แล้วบัดนี้ก็เลยอั่นให้บ่าวไชโยอั่นออกไปซื้อ เข้าเข้าไปในตลาดนะทุกคน ให้เพิ่นเข้าไปซื้อแทน สาวสมหวังก็หานั่งมอบๆแมบๆตามขี้ดินไปหั้นเนาะ เพราะว่ามันยืนบ่ไหวหั้นนะทุกคน เพราะว่ามันวูบมาหั้นนะ มันวูบมาแบบบัดเดียวเลย แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าสิวูบมาบัดเดียวเบิดสามสี่อาการเนาะ ตอนแรกก็มันเป็นอาการตัวนี้ตัวนี้หั้นนะทุกคน แต่ว่ามันมาแบบเลี่ยๆกันเลยหั้นนะ มันบ่แม่นว่าห้าหกนาทีแล้วสิเป็นอาการหนึ่งแบบมันเป็นไล่เลี่ยกันเลยหั้นนะ แต่มันลำบากที่สุดก็ตัวอั่นลอยๆกับอันหายใจบ่ออกหั้นแหละทุกคน มันแบบอยากเมื่อยๆเนาะ เราก็เลยไปโรงหมอบัดนี้ทุกคน ก็คือมื้อวานนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะ ก็คือหมอเพิ่นบอกว่า อ่า เราน่ะพักผ่อนบ่เพียงพอ แล้วก็สารอาหารมันบ่เพียงพอหั้นนะทุกคน แล้วก็ร่างกายเรามันขาดน้ำ ไปตรวจเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลือดเราก็คือหมอเพิ่นก็บ่ต้องบอกเนาะ คือแนมเบิ่งตอนแรกสาวสมหวังก็แม่นอยู่บ่เลือดหรือว่าน้ำโค้กว่าแบบ มันมันมันขุ่นแรงหั้นนะทุกคน เลือดเหนียวเนาะ อ่า ถ้าอยู่ลาวเราเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเลือดเหนียวทุกคนเอ้ย แต่สาวสมหวังแนมเบิ่งมันคือบ่ได้เหนียว มันคือดำเนาะ <laughs> เลือดเหนียวหั้นแหละ ถ้าถ้าน้ำหลายนี่ก็เลือดมันอาจจะเป็นสีแดงเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นสีแดงปกติหั้นแหละ แต่ว่าสาวสมหวังแนมเบิ่งเมื่อวานนี้คิดคิดว่าเป็นน้ำโค้กพู้นแหละทุกคนเอ้ย บ่คิดว่ามันสิแม่นเลือดหั้นนะ แต่มันก็แม่นเลือดแต่มันออกมาจากแขนสาวสมหวังนี่เนาะ <laughs> ก็คือเพิ่นตรวจออกมาเพิ่นก็ว่าร่างกายเราอั่นขาดน้ำ แล้วก็นอนบ่เพียงพอ แล้วก็สารอาหารบ่เพียงพอ อ่า เพิ่นก็จัดยามาให้กินจำนวนหนึ่ง แล้วก็ อ่า เขาสิเอิ้นอิหยังก็บ่ซิโย อั่นมาผสมน้ำกินหั้นนะ เกลือแร่บ่หรืออิหยัง
จักอย่าง จักชื่อ
เขา บ่จักชื่อมันเนาะทุกคนเออสรุปก็คือเขาให้เอามาผสมน้ำกินเนาะก็น่าจะเป็นแบบอ่ากินแล้วไปมันก็สิเค็มๆเนาะทุกคนจักเขาเอิ้นว่าหยังเนาะก็คิดบ่ออก <laughs> เป็นซองสีส้มอันสาวสว่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะกินเข้าไปมันก็สิมีรสชาติเค็มๆเนาะสงสัยสิเป็นเกลือแร่อิหยังประมาณนี้บ่จักเนาะนี่กินแบบมันสิเฮ็ดให้อั่นเซาเลือดเหนียวมั้งทุกคนสาวสว่างก็บ่แน่ใจเนาะโดยเนาะทุกคนปัจจุบันนี้อาการของสาวสว่างก็ไข้แน่แล้วเนาะก็ไข้ขึ้นแต่ก่อนแล้วก็แต่ก่อนก็เมื่อยและลอยหั้นแหละปัจจุบันนี้ก็ยังบ่มั่นใจว่าสิมีอาการแทรกซ้อนหรือบ่เพราะว่าจากที่รู้ๆนี่ก็คืออ่าเริ่มหายใจบ่ออกทุกคนเนาะน่าจะเป็นน่าจะมีหวัดเข้ามาติบ่เพราะว่ามันหายใจค่อนข้างฝืดหั้นนะทุกคนปัจจุบันนี้น่าจะมีน่าจะเป็นหวัดเพราะว่าลมหนาวเข้ามาเนาะเพราะว่าร่างกายเรามันปรับอ่าบ่ทันหั้นนะทุกคนน่าจะเป็นหวัดหั้นแหละเพราะว่ามันขี้มูกขึ้นจมูก <laughs> เว้าง่ายๆกันเนาะแล้วก็มีเสียงแหบๆแต่สงสัยบ่เป็นหยังหลายตอนนี้เนาะรักษาง่ายอยู่แต่ว่าหวัดนี่อยากรักษายากเนาะทุกคนเนาะปัจจุบันนี้ก็ไคกว่าแต่ก่อนอยู่เพราะว่าตอนนั้นมันวูบมาบัดเดียวแล้วก็มันโอ้ปรับบ่ทันทุกคนร่างกายเราเนาะคันอยู่เรือนก็ไคแหน่ก็แบบเออวูบมาแล้วก็เออนอนอยู่เรือนซะ <laughs> อันนั้นจักสินั่งอยู่ไสทุกคนเอ้ยเนาะอยู่ตลาดนะอยู่ตลาดตะลีบ่ได้มีบ่อนนั่งเลยทุกคนมันบ่คืออยู่ไทยเนาะวูบมาแล้วก็โอ้ยกกเสาอยู่หม้องใดก็นั่งอิงหลังอยู่หม้องหั้นเลยทุกคนเอ้ยสาวสว่างนั้นก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะก็บ่าวชโยเพิ่นไปเลาะตลาดสาวสว่างก็เออนั่งท่าอยู่นี่ว่าไปบ่ไหวว่ะตกลงกันแล้วปัจจุบันนี้ก็ไข้ขึ้นเนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่อ่าเข้ามาเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจสาวสมหวังเนาะโดยสาวสมหวังก็ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆและขอบใจทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามาเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจสาวสมหวังสาวสมหวังก็ดีขึ้นแน่แล้วเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าอนาคตภายภาคหน้านี่สิเป็นหวัดหรือบ่เนาะแต่ปัจจุบันนี้นี่น้ำมูกนี่ก็คืออาการของอันเป็นหวัดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นแต่น้อยจนใหญ่นี่ก็น่าจะรู้แล้วเป็นหวัดนี่ถ้าเป็นไข้นี่มันจะมีแต่ไอเนาะทุกคนเนาะอันนี้นี่น้ำมูกอืมเป็นหวัดแน่นอนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เดี๋ยวสิกินยาต้านไว้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเรากินยาต้านไว้มันก็น่าจะบ่เป็นหรือว่ามันน่าจะเป็นมานำอ่าอากาศลมหนาวหั้นแหละมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมูกขึ้นจมูกมั้งเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้ว โดยเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็ได้โอ้ลมกันมาจักโดนเติบแล้วเป็นสักพักแล้วทุกคนเลยตอนนี้ก็แดดอยากออกก็ได้บัดนี้ได้เอาไปเอามาแดดออกบัดนี้มาสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นเมือเรือนได้บัดนี้ได้เนาะก็ได้โอ้ลมกับพ่อแม่พี่น้องก็เฮิงเติบแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างขึ้นเรือนไปบัดสิย่อสิบ่ตกคันนาบ่ <laughs> เป็นได้ข้าวหน้าสาวสว่างก็งามอยู่บ่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าผู้บ่าวกรุงเทพกรุงไทยอยากมาเกี่ยวซอยก็มาเด้อจ้าสาวสว่างก็สิแบ่งข้าวให้เมือกินอยู่ฝั่งไทยถ้าเพิ่นอยากได้เนาะพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นอยากได้ก็สาวสว่างก็สิแบ่งให้เพราะว่าไทยลาวเราก็ฮักแพงกันคือพี่น้องเนาะแต่แดดนะอู้พวกนี้ใหญ่ดีทุกคนแต่ตัวนี้มันคืออยากแมงๆเนาะทุกคนเราก็บ่รู้มันเป็นญ้อนหยังน่าจะเป็นแมงๆ ปะมาฮอดนี้สาวสว่างก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสาวสว่างก็ขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งฮอดหม้องนี้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้สาวสว่างเนาะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าสาวสว่างเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้จบไว้ก่อนก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะโดยสบายดี